เจริญ สัมมาทิฏฐิสวัสดิ์ คลิปนี้เรามาดู มาศึกษาเรียนรู้กันในเรื่องของ สมาธิที่ตั้งอยู่บนฐานของ จักระทั้งเจ็ด จักระทั้งเจ็ดนี้ จักระที่หนึ่งตรงอวัยวะสืบพันธุ์ของมนุษย์นี้ แท้จริงนั้นการกระทำสมาธิอยู่ตั้งฐานอยู่หน้าที่แห่งนี้นั้น เพื่อ ประสงค์สิ่งใดเพื่อตั้งคำถามต่อสิ่งใด ก็คือ ถามว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราตั้งใจเกิดมาเพื่ออะไร เราสมควรทำอะไรในโลกนี้เมื่อเกิดมาแล้ว การเจริญภาวนาเพื่อระลึกถึงความตั้งมั่นเหล่านั้น ในการมาเกิด คือพัฒนาการของจิตวิญญาณของมนุษย์ ที่มาแต่ ดวงจิตวิญญาณเปล่าๆครับ เชื้อตัวน้อยๆ ที่น้อยมากเป็นลักษณะแบบสเปิร์ม ซึ่งเมื่อโตขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ จักรฐานที่สอง คือ ใต้สะดือ ซึ่งหมายถึงธาตุทอง ก็หมายถึง เราประสงค์ธาตุ สมบัติพระสถานใดๆไปเพื่ออะไร นั่นคือคำถามที่เราต้องหาคำตอบ ให้แก่ตนเองให้ได้เพื่อที่จะเลือกทางไปว่า จะเลือกหนทางหลุดพ้นหรือหนทางแห่งการยึดมั่นถือมั่น ส่วนจักระที่สาม คือจักระที่อยู่เหนือสะดือ2 นิ้ว นี่ก็คือเป็นเรื่องของ อาหารการกิน ก็มีคำถามตั้งอยู่ว่า เรากินเพื่อสิ่งใด กินไปเพื่อเหตุใด เพื่อประสงค์สิ่งใดกินเพื่ออร่อยอร่อยอย่างเดียว หรือ กินแล้วเพื่อ ไปรอชดใช้บาปกรรมหนี้สินเวรกรรมทั้งหลายของเรา ที่เรา จะต้องแบกรับเมื่อเราได้กระทำต่อผู้อื่นในการส่งเสริมให้เกิดการฆ่า จักระนี้ฐานนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ที่มีอยู่มากมายเป็นกฎเกณฑ์ในการควบคุมจักรฐานจักระ ส่วนจักระฐานที่สองที่เป็นทรัพย์สมบัตินั้น ก็เป็นเรื่องของ อทินนาทานา ก็เป็นเรื่องของการลักทรัพย์ เป็นศีลข้อที่ สองเกี่ยวกับการลักทรัพย์ เป็นฐานจักระที่ จะต้องทบทวนว่า เราควรประพฤติเช่นใด ในความชอบธรรมในความเป็นธรรมชอบธรรมในการ ใช้ทรัพย์สิน ทรัพย์สิ่งสลิงคารทั้งหลาย ในการมาเกิด ส่วนฐานจักระที่หนึ่งนั้น ก็คือ กาเมสุมิจฉาจารา การมาเกิดของเรา มาเกิดเพื่อประสงค์สิ่งใด สามฐานจักระนี้ ก็เป็น แดนแห่งอบายภูมิ ส่วนฐานที่สูงขึ้นมา สู่ฐานที่สี่ฐานจักระที่สี่ที่หน้าอก ก็คือ น้ำนมของแม่น้ำนมของมารดา นี้ เราได้ ดื่มกินน้ำนมของแม่ แท้จริงเรา มาเพื่อดื่มกินน้ำนมของแม่เพื่อหมายประสงค์ บรรลุคุณธรรมข้อใดประการใด นั่นก็คือเรื่องของความกตัญญู ล้วนๆและมีสิ่งประการใดอีกอื่นอีกบ้างที่เรายังไม่ได้พิจารณา ดังนั้นฐานแห่งการเจริญสมาธิญาณกรรมฐานในจักระ ที่สี่ก็เป็นจักระที่สำคัญไม่น้อย กว่าฐานจักระอื่นๆทั้งหลายที่มีถึง7ฐาน ฐานจักระที่5ที่ลำคอกล่องเสียง ปอด เหล่านี้คือเกี่ยวกับฐานของสุรสวดีจักระก็เกี่ยวกับเรื่องของ ศีลข้อ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปรังสมาธิยามิ ฐานนี้เราควรให้ความสำคัญประการใด ที่จะไม่ถูกผูกมัดให้ตรึงอยู่กับความ ทุกข์ยากถูกทรมานใน แดนอบายภูมิ ในเรื่องเหล่านี้ ส่วนฐานที่6ณจุดญาณทวาร ก็คือ ฐาน ที่เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้นี้ เป็นฐานที่พิเศษสุดที่ทำให้เราได้รู้ได้มองเห็น อบายภูมิทั้งหลาย ได้รู้จักความเป็นไปของนรกภูมิทั้งหลาย ว่านรกภูมินั้นมีความโหดร้ายโหดเหี้ยม อำมหิตเพียงใด เมื่อเรากระทำกรรมใด ที่เป็นความอำมหิตโหดเหี้ยม ในความละเลยทั้งหลายในความเลินเล่อทั้งหลายเหล่านั้นเราจะต้องรับผลประการใดทั้งหมดในแดนอบายภูมิทั้งหลาย ฐานตรงณตรงจุดญาณทวารนี้จักระนี้จึงเป็นจักระที่ ทำให้เรารู้เป็นฐานแห่งการรู้ เป็นฐานแห่งการที่ได้รู้แล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็สามารถที่จะเบิกหนทาง นิโรธ เพื่อที่จะบานเพื่อที่จะ เบิกสิ่งที่นำไปสู่การช่วยเหลือผู้อื่นทั้งหลาย ให้พ้นจาก อบายภูมิทั้งหลาย เป็นการปิดกั้นอบายภูมิ นั่นก็คือหมายความว่า ฐานที่6ที่จุดญาณทวารนี้มีความสำคัญมาก ดังนั้นทาง ฝ่ายพระบรมศาสดาทุกพระองค์จึงมักจะ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของฐานนี้ เป็นอย่างมาก เพื่อที่จะได้แยกช่วยเหลือวินัยสัตว์ทั้งหลาย ให้ขึ้นไปสู่ฐานที่7คือ ฐานที่เป็นสวนขวัญ บนจอมขวัญ ซึ่งหลังจากนั้นแล้วก็จะหลุดพ้นไปเป็น ฐานที่8คือสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย สัมมาสมาธิ คือทั้งหมดครบทั้งหมดทั้ง การไต่คูบัลลังก์ เป็นฐานแต่ละฐานนี้คือฐานแห่งการนั่งคูบัลลังก์ เพื่อที่จะตั้งคำถามเพื่อตอบเพื่อที่จะ นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นไป ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อพ้นไปแล้ว ก็ไม่ต้องมาวนเวียนอยู่ใน การมีรูปกายสังขารทั้งหลายมีทุกสิ่งทุกอย่างกระทำให้เกิดความทุกข์ทรมานทั้งหลายอีกต่อไปนั่นคือความหลุดพ้น ไปสู่สภาวะแห่งนิพพานอันประเสริฐที่แท้จริง ที่มนุษย์ทุกคนสมควรได้รับได้รู้ ดังนั้นเรื่องของจักระทั้ง7ไปสู่ฐานทั้ง8จักระไปถึงทั้ง9ทั้ง10ต่างๆที่พัฒนามากไปกว่านั้น ในระบบของไตรลักษณ์ ที่พัฒนาไปจากไตรลักษณ์ ทวีไตรลักษณ์จตุลักษณ์เบญจลักษณ์ทั้งหลายจึงมีอยู่ ดังนั้น เรื่องราวของจักระทั้งหลาย ใน ที่ได้ สืบทอดมานับแต่โบราณกาล จึงเป็นเรื่องสำคัญที่มนุษย์ทั้งหลาย จะต้องให้ความสำคัญในการนำไปประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อให้พ้นจากทุกขเวทนาอันจะเกิดจากความ ผิดพลาดจากกฎของฐานทั้งหลายเหล่านั้น กำเนิดต่างๆที่ เกิดจากครรภ์ทั้งหลายก็จะแปรเปลี่ยนไป บ้างก็กำเนิดใน อัคคีครรภ์